สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ ค่ะ กับรถ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ระบบเดิมของรถนะคะ ใช้งานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iDrive Radio Disc นะคะ ระบบเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ กล้องถอยก็ยังติดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็การใช้งานของจอ Android นะคะ นี่ค่ะ เอ็น ที จี เมนูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเดิมของรถนะคะ แล้วก็แอปของ Android นะคะ ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ ตัวนี้ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี จะเป็นแอปดูทีวีนะคะ ช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า สามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดทดลองฟรีค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ ทดลองฟรีค่ะ ช่องอมรินทร์นะคะ สามสิบสี่ ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าแซ่บมากๆนะฮะ
นี่นะคะ คมชัดมากเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่องผ่านตรงนี้ได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีการโพสต์ภาพ
แล้วก็การนำทางก็คือ Google Map นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแมปแบบออนไลน์นะคะ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ สามารถกดสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ แล้วก็รองรับการแบ่งสองหน้าจอด้วยนะคะ เราสามารถลากค่ะ แล้วก็เลือกแอปที่สองที่เราต้องการได้เลยนะคะ ได้ทุกแอปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น วี ที วี นะคะ ซีรีส์ไทยจีนเกาหลีค่ะ ให้เหลือแอปเดียวได้นะคะ มีแอป Netflix ด้วยนะคะ Netflix ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมี YouTube Band นะคะ เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะคะ ที่ทางร้านดาวน์โหลดให้ลูกค้าเป็นพิเศษเลยค่ะ สามารถรับชมเพลงได้แบบยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีโฆษณาคั่นเลยค่ะ
สุกหลับใส่จักบาทแน่นะ พิเศษผลงานเพลงนี้ให้กับบอสใหญ่ของเราด้วยนะคะ
control พวงมาลัยได้ปกตินะคะลดเสียงเพิ่มเสียงค่ะ โอเค
ไปเที่ยวกับบอส วันนี้ผู้สาว
ตัวนี้ก็สามารถพักจอได้นะคะ ของแอปนี้ปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราสามารถปิดหน้าจอได้นะคะ เสียงเพลงก็ยังเล่นอยู่นะคะ โทรศัพท์นะคะ เป็นการเชื่อมบลูทูธนะคะ ตัวนี้เราสามารถเชื่อมบลูทูธเพื่อคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ แดชบอร์ดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรอบเครื่องขึ้นนะคะ แล้วก็แสดงประตูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของ จอ Android นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งจอ Android นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอทไซน์ คาแคมโคเรีย หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ